สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมนะครับ RiLyn ในเกมของ One Punch Man The Strongest นะครับในเซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับวันนี้นะครับมันก็มีทวยเทพมานะบอกเลยว่าทวยเทพรอบนี้นะครับเราอาจจะได้สู้กับคนอื่นเลยนะครับเพราะว่า มันไม่ดึงเซิร์ฟไกลแล้วว่าเราเจอแต่เซิร์ฟเก่าๆนะครับก่อนหน้านี้นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราเจอเซิร์ฟอะไรบ้างนะก็ก่อนจะดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มสมัคร member เริ่มต้นที่ 20 บาทนะครับแล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม ใครที่ตามหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้น กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าข้ามเซิร์ฟรอบนี้เนี่ยเราเจอใครบ้างนะครับบอกเลยว่าอาทิตย์นี้ได้สู้จริงๆนะคืออาทิตย์ก่อนเนี่ยเราไม่ได้สู้เลยนะ <laughs> แล้วแบบยอมเป็นกระสอบทรายโดนเขาตีตบตีกระทืบ ก็เซิร์ฟเวอร์รอบนี้นะครับเราเจอถึงเท่าไหร่นะ666 671ป่ะเฮ้ย672เลยดิ เราเจอ666ถึง672เลยนะครับก็ค่อนข้างไกลมากๆนะแต่ว่าโซนเนี่ยมันแบ่งเป็น2โซนนะครับก็คือ critical เผาไหม้กับระเบิดต่อเนื่องนะตรงนี้ก็ ไม่มีผลอะไรกับตัวของกาโร่เลยนะก็ มันน่าจะมา buff ตัวของ เจนอส UR แหละเพราะว่า เจนอส UR มาลง support นะครับ มาก็ตอนนี้ครับผมอยู่ในโซน critical เผาไหม้นะก็โซนผมนะครับมีผมมีคุณซันนี่หลิวพี่ปทูนะครับเจ้าริเซทอนนะครับยอนโอเวอร์ไนท์นะครับปัญญาภานะครับจีเนียสนะครับแมวอ้วนเลสเตอร์นะครับก็มีแบบโอ้โหคนตึงๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวเราส่องก่อนว่ามีใครบ้างนะครับ คนไหนตึงๆบ้างนี่โดมานะครับโดมานะอันดับ2นะครับ ข้ามเซิร์ฟรอบก่อนนะก็เป็นโซนิกนะครับพลัง32ล้านนะโซนิกกาโร่พิกอตเด็กด้วงนะครับแล้วก็มีทะเลลึกด้วยนะอันนี้น่าจะเอามาไล่ ulti ให้ตัวของกาโร่นะถ้าเกิดไม่ติดตัวของ สนามพลังของพิกอตนะครับเพราะว่าพิกอตเนี่ยมันแปะตัวสนามพลังตอนเริ่มเกมนะแล้วถ้าเกิดมันแปะปุ๊บมันทำไล่ ulti ไม่ได้นะครับ มาชิคเก้นนะครับชิคเก้นนี่665นะ665นี่อันดับ8เลยนะอันดับ8พลัง53ล้านนะครับ พลังแบบโคตรตึงอ่ะ อันนี้เวียดนามเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ คนอื่นเขาก็ค่อนข้างตึงนะแต่ว่า ใครจะสู้คุณซันนี่หลิวก่อนดีกว่าคนนี้นี่คือแบบเล่นคนเดียวเลยอ่ะคือแบบเราขออนุญาตเอาคุณซันนี่หลิวไปเซิร์ฟเวอร์เก่าๆแล้วเราเล่นกันอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันได้ไหม <laughs> มา อันนี้ก็น่าจะเป็นโซนผมนะครับประมาณนี้นะเราดูโซนต่อไปดีกว่าโซนต่อไปนะครับมีคุณมู่หลานนะไนซ์คุงนะครับซันเดย์ อิซาสึป่ะอิซาสึป่ะอันนี้แชมป์เลยนะ669นะครับแล้วก็มีคุณอานะครับโอ้โหแชมป์อีกคนหนึ่งเนาะน็อตติงโอ้โหเขาคุย โซดิกนะครับโอ้โหแต่ละคนบอมเบอร์นะ ไปเราส่องกันเลยคุณมู่หลานนะครับ เซิร์ฟเวอร์เรานะอันนี้เซิร์ฟเวอร์664ถึง672นะครับคุณมู่หลานนะครับก็คนนี้ตึงเกินนะพลัง68ล้านนะครับอันดับ4เซิร์ฟเวอร์เราเลยนะแบบ แน่นๆน่ะแล้วเห็นว่าสามารถจัดเพิ่มได้ตั้ง 50,000 นะโอ้โห ใครสู้กันดีกว่านะครับขออนุญาตมอบนะ มาในคุงนะครับในคุงพลัง76ล้านนะโหพลังโดดเด่นพลังโดดเด่นสุดๆอันนี้คนนี้กาโร่นะครับ5ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะแล้วก็โซนิกนะแต่โซนิกน่าจะไม่เร็วเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสู้คุณมูหลานไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับเขาคุยนะเขาคุยอันนี้อันดับ1เซิร์ฟเวอร์เรานะครับตอนนี้นะพลัง42ล้านก็จริงแต่ว่า เอ้ยอันนี้ เขาหมกทีมด้วยว่ะคนนี้พลังประมาณ50กว่าล้านนะครับพอๆกับผมนะแต่ว่า speed เขาเยอะกว่าผมเยอะมากๆนะครับน่าจะตัวของการปรับ speed นะแล้วก็เป็นกาโร่6ดาวม่วงด้วยนะเฮ้ย6ดาวเหลือง5ดาวม่วงนะ <laughs> อัดสุดเนี่ยคนนี้อัดสุด คนนี้อันดับ1เลยนะ speed แน่นๆเลยนะครับ ต่อมานะครับกระสอบทรายนะกระสอบทรายอันดับ4นะครับดวงหรืออะไรครับเนี่ยโอ้โหโซนิกนะครับ3ดาวเลยนะแล้วก็กาโร่พลัง23ล้านนะครับ โซดิกนะครับ ฟันทูเพลนะอันนี้ก็ กาโร่5ดาวเหลือง กาโร่5ดาวเหลืองกันเยอะมากนะนี่เรามาดูแชมป์กันดีกว่าแชมป์อาทิตย์ที่แล้วนะครับของโซนเขานะก็39ล้านนะครับเป็นเล่นเป็นคอเด็กนะครับเล่นเป็นคอเด็กตอนแรกนึกว่าเล่นคอเกโรนะเพราะว่าใส่เห็นใส่เกโรนะเพราะว่า ใส่เกโรแล้วก็น่าจะเอาเกโรมาเพิ่มตัวของอันนี้นะเลือด อะไรนะเลือดเขียวใส่เลือดเขียวให้กาโร่ได้เพิ่มนะครับก็น่าจะเพิ่มตรงนี้นะ 25% นะครับ ตัวอื่นก็น่าจะปกติกันหมดนะครับแต่ว่าทีมเนี่ยเขาน่าจะแน่นมากๆนะครับ speed เขาน่าจะแน่นสุดๆนะครับ มาคุณอ้านะครับอันดับ3นะ ก็เล่นเป็นคิงนะครับคนนี้ยังเล่นเป็นคิงอยู่นะคิงถามว่าดีไหมคิงนะตอนนี้ถามว่าโอเคไหมก็พอใช้ได้พอใช้ได้แต่ว่าดีขนาดนั้นไหมก็ไม่นะครับเพราะว่าจุดเด่นของคิงเนี่ยคือการที่ว่าสามารถเล่นตีได้แต่ว่าณ meta ตอนนี้นะครับคนเล่นพิกก๊อตกันหมด top เซอร์เล่นพิกก๊อตกันหมด ไม่สามารถเล่นตีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์หรือว่าตัวของ เล่นตีของคิงก็แล้วแต่นะครับ ต่อมานะครับนัตติงนะ นัตติงนี่อันดับ2นะภัยพิบัติระดับไก่แจ้นะ เป็นโซนิก4ดาวเหลือง3ดาวม่วงนะอันนี้น่าจะ part 2นะครับแล้วก็เป็นกาโร่นะคือผมว่าหลักๆอ่ะคนน่ะน่าจะวัดกันที่กาโร่นะครับแต่ว่าคนนี้ไม่อันดับ1นะ อิสาสึอันดับ1นะ แต่ละคนนี่ตึงๆทั้งนั้นเลยนะตอนนี้ อันนี้อันดับ13ครับเซิร์ฟเวอร์เรานะ อาทิตย์นี้น่าจะพอได้สู้นะครับก็น่าจะพอได้สู้นะถ้าเกิดเราไม่เจอคุณซันนี่หลิวไวนะแล้วก็เขาคุยไวนะเพราะว่าเขาคุยเนี่ยผมสู้ไม่ได้นะ speed พี่แกนี่คือ <laughs> ไวมากนะ สู้ไม่ไหวนะไปเราลองกดสักตาหนึ่งแล้วกันนะ โอ้โห แล้ว <laughs> ขอสู้กับพี่ทูแล้วกันนะพลัง80ล้านนะครับพลังเรา55ล้านครับลองดูซิว่าไหวหรือเปล่านะ มาพี่ทูเขาเล่นเป็นโกเคสึนะครับ เราเล่นเป็นตัวของเฮลไฟเฟรมนะครับต่างกันตรงนี้นะที่เหลือเหมือนกันนะครับแล้วก็เราเอากาโร่ไว้หน้าเด็กไว้หน้านะครับส่วนพี่ทูเขาเอาตัวของ พี่ก๊อตไว้หน้านะครับแทนตัวของเด็กนะ มาแล้วส่วนเราเปิดก่อนไงแล้วเราไวกว่าเยอะหรือเปล่าไวกว่าเยอะนะครับแล้วกาโร่เราเปิดมาก่อนเลยปึ๊กปักปุ๊กปัก เท่าไหร่โป๊ะ 1,287 ล้านนะครับหายหมดเลยนะเหลือตัวของด้วงกับตัวของ กาโร่นะครับ คือตอนนี้ ทีมผมเนี่ยจะค่อนข้างวัดดวงค่อนข้างวัดดวงระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดผมจะชนะนะต้องทำให้กาโร่สะท้อนบ่อยๆด้วงมันจะตายไวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมน่าจะ ต้องลุ้นเอานะเพราะว่าอัตราบล็อกของกาโร่ผมอะมันไม่เยอะ มาแล้วโดนต่อยคืนไป ปัก 750,000 เมตันนี้ก็จะไปเปื่อยหน่อยนะฮะ แล้วด้วงต่อยอีก แล้วโซนิกเรายังรอดว่ะเป็นไปได้ยังไงวะนะ ธรรมดานี่โซนิกจะตายตัวแรกๆเลยนะ โซนิกนี่คือยังรอดได้ก็ สุดๆ เราต่อยเข้าไป มาโซนิกเราเปิดต่อนะครับโซนิกเราเปิดมาโป๊ะปะ โอ้โหไม่ติดอะไรเลยโอ้โหต้านทานรัวๆอย่างนี้แล้วกาโร่ต่อยมาไล่ ulti หรือเปล่าอันนี้ โปะเข้าไป11 ล้านนะ จากไล่ ulti นะครับแล้วด้วงเราก็ไล่ ulti เหมือนกันนะ แล้วมากาโร่ของจริงหรือเปล่ายังด้วงเขาต่อยมาก่อน ด้วงพิทูต่อยมาปึ๊ก2 ล้านนะครับแล้วก็โดนสะท้อนหรือเปล่าอันนี้ยังไม่โดนสะท้อนนะแล้วกาโร่เราต่อยขึ้นมาปึ๊กปักปุ๊กปัก2 target เท่าไหร่ปึ๊ก37 ล้านนะครับไอ้370 ล้านนะ ด้วงเขาต่อยขึ้นมานะครับเนื่องจากติดเลือดเหลือ1นะ มาแล้วก็ลุกขึ้นมายังไม่ลุก นึกว่าจะลุกเลยนะอันนี้ ยังไม่ลุกว่ะ มาลุกขึ้นมา โป๊ะ กาโร่เราต่อยไปที่เอ้ยด้วงเขาก็ต่อยไปที่กาโร่เราสะท้อนหรือเปล่าอันนี้ โอ้โหสะท้อนไปติดเลือดเหลือ1ติดเลือดเหลือ1แล้วจะรอดหรือเปล่าตรงนี้ อันนี้ไล่ติดจาก passive นะครับ เราลุกขึ้นมา ด้วงพี่ทูเหลือ8รอบนะ ต้องรอลุ้นว่าพอหรือเปล่า เพราะว่าตายเกิดพี่ทูจะล้นด้วงนะจะล้นไม่ถึง turn ที่7นะครับของเราไม่น่าเหลือนะ ของเราโดนสะท้อนรัวๆเลยเว้ย <laughs> แล้วก็ต่อยรัวจัดอันนี้ ไม่ต่อยแล้วต่อยอีกต่อยแล้วต่อยอีก ต่อยแล้วต่อยอีกต่อยแล้วต่อยอีก มาแล้วกาโลเราเปิดต่อ ปึ๊กปักปุ๊กปักโอ้300เท่าไหร่ โอ้โห38 380 ล้านนะครับกาโลพี่ทูยังไม่แตกนะ โลพี่ทูยังไม่ได้แตกนะครับโลพี่ทูนี่คือโคตรหนา แล้วต่อยก็อีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สะท้อนได้บ้างหรือเปล่าแค่นั้นแหละถามแค่นี้ เพราะว่าเวลาที่กาโลจะสะท้อนนะครับต้องติดบล็อกเท่านั้นนะถึงจะสะท้อนนะครับ ถ้าไม่ติดไอ้ต้านทานอ่ะก็คือไม่สะท้อนนะ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ โบเข้าไป สะท้อนไหมปึ๊กโอเคสะท้อนนะครับ ต่อยเข้ามา ล้มนะครับลุกขึ้นมาใหม่ แล้วกาโลซัดเข้ามา ซึบซับซึบซับ โซ กาโลเราเลือดแตกเอ้ยโลแตกอะนะเลือดอะไรอะโลแตก ดวงเราเหลือ4รอบนะครับตอนนี้นะน่าจะเหลือ3ละ <laughs> สะท้อน เอ้ยต่อยอีก โบะ ต่อยอีกโอ้โหต่อยรัวต่อยรัว โบะ มาเหลือ3ละกาโลเราต่อยเข้าไป ซึบซับซึบซับ เท่าไหร่526 ล้านโล่พี่ทูแตกอะนะ ต้องวัดกันละตอนนี้ ต้องวัดกันละ ถามแค่นี้ดีกว่าว่ายังได้อยู่หรือเปล่า คือผมกับพี่ทูนี่สลับกันแพ้ชนะสลับกันชนะนะ แบบ อย่างที่บอกว่าวัดดวงกันนะครับ พี่ทูเหลือ2รอบนะอันนี้น่าจะเหลือ1ละ เฮ้ยแจ้งเตือนเฮ้ย ฮะ พี่ทูต่อยไปไม่สะท้อนเหรอตายละ แย่ละอย่างนี้ โอ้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 แรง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  เจนครับพี่ชาย พี่ชายอย่าแรงกับผมมากครับ เราต่อยเข้ามาบับเข้าไป มาดวงต่อยอีก ไม่แรงพอว่ะแต่เดี๋ยวว่าของด้วงนะครับเราจะโยกไปให้กระบองเหล็กนะ ในอนาคตนะครับที่จะมาวันที่1นี้นะ เพราะว่าด้วงเนี่ยมันจะตก meta นะครับใน top top เซิร์ฟนะใน top top เซิร์ฟนะครับจะตก meta นะ ด้วงเราเหลือรอบท้ายละ พี่โทมาเราต่อยเข้าไปปึ๊กปักปึ๊กปัก โป๊ะเข้าไป ด้วง พี่ทูตัวระเบิดแล้วนะอันนี้เหลือกี่รอบเหลือ2รอบหรือเปล่า 2-3 รอบนะด้วงพี่ทูอะ เหลือเยอะมาก โอ้โหดูต่อย ฮะเหลือ4รอบเหรอ เหลือเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ แปลกๆแล้วอย่างงี้ แปลกๆแล้วแบบนี้อย่างนี้คือท่าไม่ดีละ ท่าไม่ดีแล้วเอาต่อไป โบ๊ะ518 ล้าน โต๊ะโต๊ะโจ๊ะโจ๊ะ ปัก โดนต่อยขึ้นมา มับ ล้มลุกขึ้นมา เหลือ3ว่ะชิบหายแล้ว อย่างนี้เหลืองอย่างนี้เหลืองอย่างนี้เหลืองสะท้อนไหม เออสะท้อนโอเค คือถ้าเกิดตอนเนี้ยมันต้องเหลือสักรอบ2รอบแล้วเว้ยมันไม่น่าเหลือขนาดนี้ อันนี้เหลือเยอะเกินนะ ไม่ไหว มาแล้วกาโร่เราโจะละโจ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 ะ โจะพอไหม damage ปิดกาโร่ได้แต่ว่า มันเหลือ1ตัวที่จะเป็นตอร์ปิโดอยู่ตอร์ปิโดอยู่ มันต่อยมาแล้ว โจะเข้ามา เรียบร้อยนะล้ม1เหลือ2ชีวิต ด้วงต่อยมา รอดไหม กาโร่แล้วมาถึงเวลาสัตว์แล้วเว้ยน้องชาย ไปเลยครับพี่ไทย ปึ๊บเรียบร้อยนะ เชี้อยากลุ้น <laughs> โอ้ยสู้กันดานนาน เมตานี้ ก็ชนะได้นะชนะพี่ทูได้นะครับแต่ว่าวัดกับคุณซันนี่หลิวไม่ไหวนะเดี๋ยวลองพาเจอ คือ speed เราช้ากว่าเขาเยอะอะไม่รู้ว่า speed พี่ทูไม่รู้ว่า speed คุณซันนี่หลิวเท่าไหร่นะน่าจะประมาณ 1,300 ไหม แก๊งคุณซันนี่หลิวคุณเขาขุยนะน่าจะ 1,300 เห็นป่ะสู้ไม่ไหว แล้วคุณซันนี่หลิวเขาเอากาโร่ไว้หลังเลยนะ อันนี้คือ เอาสุดไง ก็ นะครับสู้ไม่ไหวนะคุณซันนี่หลิวนะครับ speed เขานำกว่าเราเยอะนะ คือถึง speed ผมจะนำอ่ะก็จะสู้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าจะติดตัวของพลังหลังบ้านเพราะว่าคุณซันนี่หลิวเนี่ยเขาจัดทุก กิจกรรม จริงๆเขาจัดทุกกิจกรรมหมดเลยแล้วแบบ เราสู้ไม่ไหวนะครับตรงนั้นนะเราก็เล่นชิวๆไปนะครับเดี๋ยวเราก็สู้อนาคตเองไหวเดี๋ยวเราก็สู้ในอนาคตไหวเองนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับโอ้โหอันนี้คือมาอัปเดตนะเผื่อใครคิดว่าโอ๊ย พี่ลินหมดใจหรือเปล่ายังนะครับยังเล่นเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับแค่ว่า ไม่ได้อัพคลิปนะเพราะว่ามัน ไม่รู้จะอัพอะไรนะ คือนั่นแหละคือเกมมันพอเรื่อง late game อะครับมันจะไม่ค่อยมีอะไรทำนะแล้วส่วนใหญ่อะผมจะทำในไลฟ์ด้วย มันก็จะประมาณนั้นนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ